อบอวลไปด้วยความละมุนจริงๆนะคะสำหรับบ้านของจุ๋ยวรัทยาและคุณพ่อสุดหล่อพุฒพุฒิชัย ที่ล่าสุดคุณแม่จุ๋ยนะคะ ได้โพสต์ภาพความน่ารักของลูกชายคนโตน้องพีเจ กับน้องสาวคนเล็กน้องเจเพิร์ดพร้อมแคปชั่นที่ทำเอาแฟนคลับอมยิ้มตาม ละมุนบอยกับยิ้มเก่งเกิร์ลลูกป้าป๋ามาม้าคนโตก็รักน้องทั้งวันอยากอุ้ม อยากกอด อยากหอมหัว อยากหอมเท้า แต่พอน้องอึเท่านั้นแหละ บอกเหม็นน่ะ แล้ววิ่งหนีปู๊ดไปเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นความน่ารักของพี่ชายและน้องสาวที่แบบว่าทั้งน่ารักทั้งอบอุ่นทั้งแบบอมยิ้มตามนะคะ แบบนี้ขึ้นแท่นซุปตาตัวน้อยแล้วล่ะจ้า